สามสองหนึ่งคลิกอืมเปิดเปิดต่อดิเปิดต่อดิเคน
สวัสดีครับอยู่กับผม Epic Play นะครับวันนี้เราอยู่กับ Minecraft อ่าซีรีส์อ่าพัน K เอ้ย วัน เค
Road to วัน เค
Road to วัน เค อ่าครับผม อี พี ที่สามแล้วนะฮะวันนี้
สี่ไม่ใช่เหรอ
สี่แล้วเหรอสามดิเพราะสามเมื่อกี้ cancel ไม่ใช่เหรอ
เออ เออเออสักสัก อี พี สามหรือสี่เนี่ยแหละ
เออน่าจะสักอันไม่รู้เหมือนกัน
รอมีอุปกรณ์เหล็กแล้วเว้ย
โอ้ยเรายุคเหล็กแล้วยุคเหล็กแล้วแต่ไม้ยังขาดอยู่อะต้องมาตัดเพิ่ม
ขอที่สวิงวอนวอนให้ ซับบ้าตอนนี้ก็อืมใช้ได้
ได้ใช้ได้ครับตอนนี้ใช้ได้อยู่บ้านเรามีถึงสามชั้นแล้วนะฮะตอนนี้บ้านสามชั้น
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตัดช่วยตัด
โอเค
ช่วยตัดโอเคช่วยตัดเพราะทำไมตัดแล้วรู้สึกแบบตัดไม่สมบูรณ์มากเลยเว้ย
ก็มาสูงอ่ะต้นมันสูงไม่ต้องคิดอะไรมากต้นมันสูงอ่ะไม่ตัวละครนะครับก็เตี้ย
มันสูงอ่ะ เออโทษ
แค่สองบล็อกอ่ะ
โทษใครไม่ได้เว้ย
ใช่
แกคือเกิดมาสูงเองขอโทษทีอ่ะอ่ะเอาไว้ทาซานเราเราเกิดแบบป่าเนี่ยภูมิประเทศนี่ดีมาก
ดีเกินไป
ดีเกินไปแล้วก็บอกเลิก
ดี
เธอได้เกินเธอดีเกินไป
เกินไป
ส่วนโกอีตอนนี้ก็กำลังกำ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 ลังมาจากอิตาลีครับ
เยี่ย กำลังโหลด <laughs> อิตาลีตอนนี้โจโรโจบานายังไม่ได้เลิกยังยังยังใช้นั่นนั่นใช้อยู่อะเราจะเลิกไม่ได้
ยังไม่เลิกงานนะ
<laughs> งานงานพาร์ทไทม์คือเป็นสแตนนะ
เออพาร์ทไทม์งานงานจะงานประจำเป็นภารโรงว้าวเอ๊ะเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น
อะไรตอนนี้
ทำไมเราเก็บไม้อันนี้ไม่ได้ไม้บั๊ก what the fuck
เขา
ได้เหล็กมาห้าสิบห้าอันไม่ได้เพชรเอ้ยไม่ใช่ได้เพชรได้เหล็กเฮ้ยเราอยากเห็นแร่ใหม่ว่ะ
แร่ใหม่เหรอยังไม่เข้ามาเลย เฮ้ยเลือกเข้ามายังวะแร่ที่แข็งแกร่งกว่าเพชรอะ
อาจจะเข้ามาแล้วก็ได้
ดำดำดำใน Nether ใน Nether หายากเลย
เออเราต้องหาให้ได้เลยหาให้เจอ หาให้เจอ
ต้องหาให้เจอเว้ย
รีรีบ้านต่อเออเราเราไม่ได้เอาแบบไม่นี่มาเลยฮะ เสาเสาเสามัน
เอาเสา เดี๋ยวไปตัดเพิ่มแบบเสาอะวางวางเผื่อไว้ก่อนเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวไปตัดเพิ่มให้ ทำทำไม้ขาวอะ เสียงอยู่กึกกึกอะเมื่อกี้
อ๋อแกะเปลือกไม้มัน
แกะเปลือกไม้ก่อนอุ๊โดนอีกแล้วช่างมันเถอะเพื่อเป็น แกะเปลือกไม้ ถ้าเราจะกลายเป็นไม้ที่แกะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 
สวยดีนะว่าไงใช้ได้นะ
สวยงามนะ
งาม
สวยงามตะการตา
ว้าว โกอีฮัลโหลโกอีมายังโกอีหาย โกอีหาย ก็
ก็
เดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวกลับมา ไปไปสิ่งไปอาบน้ำก่อนนะฮะ
อ้าว สวยแล้ว
ละก่อน เดี๋ยวข้ากลับมา
ไม่นะ เราก็สร้างบ้านคนเดียวไปยาวๆนะฮะ โอ้ โอเค มันดูเป็นยังไงวะรูปร่างเนี่ย ไอ้สวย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 คนคนสร้างคนสร้างสร้างเองต้องบอกสวย สวยสวย อืม อู้ตกใจใครวะ ฮัลโหลเอ็มฮัลโหลโกอี หยุดเปิดไมค์ดังดัง
ขอให้พี่ใหม่หน่อย
หยุดเปิดไมค์ดังๆดิโบสเอาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นกดอ่าเพื่อกดเพื่อพูดดิไมค์โคตรดังเลยเว้ย ไมค์วัด what the fuck เลย เวอร์ชันสิบหนึ่งจุดสิบห้าจุดสองนะ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด
เออ โอเคกำลังเข้าไป
อืม ดีมาก เดี๋ยวชั้นต่อไปก็ทำเป็นไอ้นี่ เฮ้ยทำไมมันสวยจังวะ บ้านเรา ดูโล่ง ดูงามตา โล่งโจ้ง โอ๊กโอ๊กโอ๊ก ต้นโอ๊ก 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 ไอคานทีพี ก็ก็ไม่ได้เปิดให้ทีพีครับ ห้ามโกงครับ ห้ามโกง หาเองดิวะ อยู่ใกล้เองบด ไอ้พูดก็ได้ป่าวะ แค่เปลี่ยนเป็นบทเพื่อพูดแต่เฮ้ไหนวะ ไอ้ไงอยู่ไหน ออกจากป่ามาให้ได้ก่อนบด เอ็งออกจากป่ามาก่อน ส่วนใหญ่เกิดกันแถวนี้นี่ ไอ้บดมันเกิดโซนไหนของโลกวะ ฮัลโหลบด ฮัลโหล นั่นไง ฮัลโหลบด นั่นน่ะ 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 เราเห็นยังอะ เอ็งเห็นเรายัง โอเคดีมาก พูด พูดก็ได้นะบด ไม่ได้ใครว่า แต่แต่อย่าเปิดไมค์เสียงดังก็บอก
อืม
ฮัลโหลบด ฮัลโหล ฮัลโหล พูดหน่อยดิเพื่อน เงียบ นิ่งเลยบด อืม อืม เคาะทำไร ว้าว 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 How more have more point ไม่ไม่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษครับ ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษครับ ตกตกอังกฤษครับตกอังกฤษไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจครับ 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 ไม่เข้าใจ พูดอะไรครับ ไม่เข้าใจครับ คุณคุณคุณโกลโกลโกลอีครับ ไม่เข้าใจครับ I I want อะไรครับผมผมผมอ่านไม่ค่อยออกครับ I I want อะไรครับ I want อะไรครับ I want I want หยังครับ ตกอังกฤษครับ ตกอังกฤษ อ่านไม่ออก เขียนไม่ถูก พูดไม่ได้ อ๋ออ๋อ I I want date I want date โอเคครับ I คุณต้องการตายเหรอครับ โอเคครับ ได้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 ครับ ได้ครับ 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 อยู่ไหนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้เดทเลยครับ เดทอะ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 แล้วใครตัดต้นไม้ตัดก็ตัดไม่หมด เย่เย่เย่อุ้ยมืดแล้วนี่หว่า ไปนอนแป๊บนอนละไอโกอีไอโกอีมานอนที่บ้านโว้ย ฮัลโหลโกอี ฮัลโหลฮัลโหลโกอีโกอีฟังไม่รู้เรื่องงั้นก็ขอตัดไปที่ episode ต่อไปแล้วกันฮะ บ๊ายบายสำหรับ episode นี้ก็ขอตัวดีกว่า ขอตัวละ ไม่นะ